สวัสดีครับ ผมนายณัฐนันท์มั่งมีนะครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่สาขา mba มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ วันนี้จะมาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่ๆน้องๆที่สนใจมาศึกษาต่อนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผม ณัฐพล รามสูตรครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี ปัจจุบัน เป็นข้าราชการท้องถิ่นครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาสุโขทัยปีที่หนึ่งครับผม ก็สำหรับเหตุผลส่วนตัวของผม ผมอยากมาหาประสบการณ์และความรู้ใหม่ๆ ซึ่ง ทางมอรามก็ตอบโจทย์ และก็หลักสูตรก็ ให้ความยืดหยุ่น กับการใช้ชีวิตของผมด้วย ครับ ก็เลยอยากจะชวนทุกคนมา ร่วมศึกษาต่อที่ปริญญาโทของมอรามนะครับ ขอบคุณครับผม
มาเรียนรามกับพวกเรานะคะ